ก็ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ขับขี่ปลอดภัย Honda สาขารามคำแหงนะครับ ก็เป็นงานให้มาขับขี่ PCX 160 ตัวใหม่นะฮะ ก็จะให้ดูรูปร่างหน้าตาก่อน ก็รูปร่างหน้าตาก็อย่างที่เห็นนะฮะ มีให้2สีที่เห็นตอนนี้สีแดงกับสีดำนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดสิ่งที่แปลกใหม่เปลี่ยนแปลงไปกันบ้างนะครับ ก็ขอเริ่มที่ด้านหน้าก่อน นะฮะ ด้านหน้าอย่างที่เห็นก็จะเป็นไฟ แบบ Full LED นะครับทั้งคันนะ ก็ ถามว่าสวยไหมฮะผมว่ามันก็ทันสมัยดีนะ สวยไม่สวยอยู่แล้วแล้วแต่คนนะฮะก่อนวันนี้อยู่กับพี่เจด้วยนะฮะพี่เจนี่เป็นเจ้าหน้าที่ ด้าน
สวัสดีครับ
ให้ความรู้วันนี้มาให้ความรู้นะว่า PCX 160 มีอะไรใหม่บ้างนะครับ ก็ขอบคุณพี่เจด้วยนะครับ
อยากรู้อะไรครับถามได้ครับ
ขอเริ่มที่เรือนไมล์ก่อนแล้วกันนะ
เรือนไมล์นะฮะอันนี้จะเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับเราไม่ต้องเสียบกุญแจนะครับก็ใช้บิดใช้กดก่อนเนาะ อันนี้คือดับนะแล้วกดเบิร์ด
ก็เหมื อนในหลายๆรุ่นใช่ไหมพี่
นะครับ ใช่ครับจะเป็นเทคโนโลยีที่ถ่ายทอดมาจากรถยนต์นะครับแล้วก็บิด
มือบิดเตาแก๊สนะ
เน้ยหน้าตาจะเหมือนเตาแก๊สแหละว่าง่ายๆคือ user ทั่วไปจะเรียกคำเรียกง่ายๆเนาะ นะครับบิดมาก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ครับหน้าตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ใหม่หมดนะครับ เป็น Full LED นี่ เห็นไฟตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจครับมีระบบ
มี traction control มาให้ใช่ไหม
เราเรียกว่า Torque Control แต่ถ้าคนทั่วๆไปเนี่ยโอเคเหมือนกันก็คือ traction control ในการตัดระบบการทำงานของล้อหลัง ควบคุมความ การหมุนของล้อหลังให้มันสัมพันธ์กับล้อหน้าคือถ้ามันตรวจจับปุ๊บเนี่ยพอล้อหลังมันมีอาการสไลด์ครับกล่อง ECU ก็จะตัดการทำงานของเครื่องยนต์แล้วก็มีเบรกแล้วก็มี ABS ด้วยนะครับ
มันเปิดปิดยังไงอะครับ
ตัว traction นี้ครับปิดจากด้านนี้ฮะด้านบนอ่ะ ผมขออภัยเดี๋ยวผมเช็คอีกทีผมไม่แน่ใจว่ะ ถ้าเรื่องของ traction control นะ
เอาเป็นว่ามั
อ๋อ
นปิดได้นะมันปิดได้
traction control ถ้ารู้สึกว่าตัว PCX ไม่แน่ใจนะครับว่าปิดได้หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นของ Forza เนี่ยเปิดปิดได้
มันต้องปิดได้เดี๋ยวพี่
นะ
เดี๋ยว หาที่ปิดก่อนนะฮะ อาจจะต้องเข้าไปเซตในตัวนี้ป่ะ อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นทริปนะฮะทริปไม่รวม HSTC อันนี้ไง
น่าถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็ก ดค้างไว้ป่ะ อันนี้คือปิด traction
นี่คือปิดนะฮะ
แล้วกดค้างอีกทีก็
โอ้โห อันนี้ไม่ต้องถามผมละทำเองเลยปะ
เฮ้ยอันนี้คือไม่ได้ทำการบ้านมาเลยนะบอกไม่ทำการบ้านมาเลยนะก็อย่างที่เห็นก็จะมีเรือนมงเรือนไมล์มีไฟ
<laughs>
บอก เกณฑ์น้ำมันนะฮะมีตัววัด เขาเรียกว่าวัดอะไรนะ
วัดอัตรา
วัดการกินน้ำมันเฉลี่ย
ครับผม
แล้วก็มีวัดแบต
ครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เจอนะฮะเพิ่งทราบเมื่อกี้เลยก็คือแผงคอเนี่ยเขาจะเป็นแผงคอที่ให้ตัวได้นะฮะ
อะไรครับ
เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะพี่เจตรบกวนถือนี่หนึ่งครับ
ครับ จัดไปครับ
อันนี้คือแบบ
ใช้ทุกอย่างเลยครับครับ
คือแผงคอเนี่ยมันจะให้ตัวได้นะฮะซึ่ง ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นยางเหมือนยางโพลียูรีเทนที่ทำให้ แผงคอเนี่ยมันให้ตัวได้ถามว่าให้ตัวได้แล้วมันดียังไงในความคิดผมว่า มันช่วยทำให้แรงสั่นสะเทือนเนี่ยที่ส่งผ่านมาจากแกนล้อหน้าขึ้นมาตามโช้คเนี่ยมัน soft ลงนะฮะผมว่าอาจจะนิ่มนวลขึ้นนะ
ถูกต้องครับในความเข้าใจของ คุณอาร์มเนี่ยถูกต้องแล้วก็คือตัวยางรองตุ๊กตาแฮนด์เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อซับแรงสะเทือนนะครับที่มันจะสะท้านขึ้นมาจากล้อหน้าเนี่ยแหละครับ
อืม อ่าฮะ
มาถึงมือผู้ขับขี่
อ่า
ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยเอากันตามตรงอ่ะมันมีอยู่ในรถใหญ่ ยกตัวอย่างคืออย่างตัว
อ่า
Honda Goldwing เครื่อง 1,800
อ๋อตัววิงมีแฮนด์แบบนี้
ใช่ครับ Goldwing จะมีแฮนด์แบบนี้ก็คือแฮนด์ที่ให้ตัวได้นิดนึงเพื่อ เพิ่มความสบายให้ผู้ขับขี่เพราะมันจะซับแรงจากล้อหน้าที่จากพื้นนะครับ
อ่า อ่าฮะ
มาถึงที่มือผู้ขับขี่ครับ
อ่าจุดถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวแฮนด์นะครับแฮนด์ก็จะมีตัวสวิตช์
ครับ
ไฟเลี้ยวสวิตช์แต่ไฟสูงไฟต่ำแต่ว่าคันนี้ไม่ได้มีไฟสูงแบบที่เป็นไฟพาร์ทมาให้ตรงนิ้วชี้นะฮะ
ครับ
แต่ที่สังเกตก็คือจะมีกระปุกดิสนะครับ2กระปุกซึ่งก็คือรุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังและ
ใช่ถูกต้อง
ฝั่งขวาก็จะเป็นไม่มีอะไรครับมีระบบเปิดปิด idling stop นะฮะ
ครับแล้วก็มีไฟ hazard ไฟฉุกเฉินนะครับ
อุ้ยยางไม้จุดไปแล้วนะฮะ กระจุกยางไม้หลุดไปแล้วไม่เป็นไร เปิดใต้เบาะมาก็จะมีเบาะ ก็ใต้เบาะเนี่ยค่อนข้างมีพื้นที่เยอะอยู่นะ
ครับ
คือส่วนตัวผมชอบนะเพราะมันเอาไว้ใส่ของนู่นนี่นั่นได้เยอะนะฮะ อันนี้เติม E20 ได้นะครับ
ถูกต้องครับ
เติม E20 ได้แล้วก็มีเครื่องมือเล็กน้อยมีตรงนี้เป็นช่องที่เก็บเครื่องมือนะฮะแล้วก็เก็บพวก book service อะไรต่างๆปิดไป ฝาถังน้ำมันก็อยู่ในตำแหน่งเหมือนเดิมนะอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่ตรง
นี่ผมมีไฮไลท์ให้โชว์หน่อย
อันไหน
อันนี้คืออะไรรู้ไหม
อะไรครับ
เวลาเติมน้ำมันครับ
อ๋อเวลาเติมน้ำมันก็ยกฝาออกมาแล้วก็วางไว้อย่างนี้
แล้วก็วางไว้ครับ
โอเคโอเคนะ
สะดวกไหมดีไหม
ไม่ต้องถือไว้นะ อันนี้นี่เอามาใส่โซนิกได้ไหม
ไม่ธรรมดาใส่หมายความว่าไงฮะ
ซื้อเบิกไปใส่กับโซนิกได้ไหม
เอาฝานี้ไปใส่กับโซนิกที่บ้านคุณ
ใช่ใช่
จุ้ยไปใส่ได้ยังไงนะฮะ
ถัดมาตรงนี้ก็จะมีตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนเกะของเก็บของ
ถูกต้อง
แล้วข้างในก็จะเป็นที่ชาร์จ USB ด้วยนะฮะ
ใช่ครับหัวชาร์จ USB ครับ เห็นไหมฮะ
ซึ่งตรงนี้มันใช้ประโยชน์ได้จริงนะ
ครับ
ถ้าเทียบกับตัวอื่นที่แบบว่ามันมีช่องเก็บของแต่มันไม่มีตัวปิดอย่างเงี้ย
ใช่
มันทำให้เราเก็บของได้แบบว่าไม่ค่อย
คือขี่ๆไปโอกาสที่ของจะหลุดออกมา
ของหาย
ว่างั้นเถอะ
นี่ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของการ พวกสตาร์ทฉุกเฉินแล้วก็ปลดล็อกแผงคอนะน่าจะเหมือน
ครับ
PCX ตัว 150ถัดมาขอดูด้านหน้าก่อน ขอดูวงล้อหน้าวงล้อหน้า ก็จะเป็นวงล้อ 14 นะฮะรัดด้วยยาง
14 นิ้วครับ ครับผม
110/70
ยางนี่คือถ้าเทียบกับไซส์เดิมเนี่ยขนาดหน้ายางจะใหญ่ขึ้นนะครับ หน้ายางเดิมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไซส์100
ยางใหญ่ขึ้นนะฮะก็จะให้
ครับอันนี้เพิ่มมาเป็น110นะครับด้านหน้าส่วนด้านหลังเหมือนกันครับ ขยับขึ้นมา อยู่ที่130นะ
อันนี้ถ้าดูก็จะมีตรงนี้มันจะเป็นขดที่ทำให้ ABS ทำงานนะฮะ คาลิปเปอร์เนี่ยเป็นคาลิปเปอร์2สูบและ หน้าตาก็คุ้นเคยกันดีนะฮะคาลิปเปอร์ของนิชินก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้เรื่องของงานอะไรก็เป็นพรีเมียมครับถ้าเทียบกับตัวอย่างที่ผมขี่ตัวล่าสุดจะเป็นHonda Click 150 นะฮะที่ผมเคยบ่นไปเรื่องของ ตัวน็อตยึดจานดิสเนี่ย ตัวเนี้ยเขาทำงานมาดีขึ้นนะฮะคือมันสวยขึ้นถ้าดูจากรถรุ่นอื่นเนี่ยตัวนี้ ให้ความเป็นพรีเมียมมากกว่า ถัดมาที่ตรงนี้เป็นพักเท้านะครับพักเท้านี่กางได้นะฮะ อันนี้งานตรงนี้ดูดีนะผมชอบนะ พักเท้ากางได้แต่เรื่องความแข็งแรงก็น่าจะพอไหวอยู่ฮะ พอไหวอยู่ ที่เจอก็คือไม่มีคันสตาร์ทเท้านะครับ อันนี้ขัดใจนิดนึงนะคือไม่มีคันสตาร์ทเท้า อันนี้เป็นตัวเรือนกรองอากาศนะครับ โช้คก็เป็นโช้คคู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นโช้คเดิมๆนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่อไอเสียนะครับออกแบบใหม่จะมีการ กันความร้อนขนาดใหญ่นะฮะ อันนี้ใช้งานจริงได้ดีนะเวลาใครซ้อนใครอะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเผื่อลงจากรถมาแล้วขี่ ไม่ได้สังเกตนะฮะก็จะไม่ร้อนนะครับ ดิสเบรกด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรก เดี่ยวนะฮะเป็นคาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยวของนิชินนะครับ ด้านหลังไม่มี ABS มาให้นะครับมีแต่ด้านหน้า ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็นอย่างที่ว่าครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด160 cc นะครับลูกสูบเนี่ยใหญ่ขึ้นนะฮะชักสั้นลงมันก็ ผมคิดว่าน่าจะให้ top speed หรือว่าแรงปลายหรือ แรงช่วงกลางเนี่ยกลางถึงปลายเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้น่าจะได้ลอง ขี่กันนะฮะอาจจะเป็นรอบเล็กๆนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับนี่คือ PCX 160 ใหม่นะฮะวันนี้ก็เป็นแค่ มาขี่ ระยะสั้นๆครับไม่ได้ขี่ทางไกลไม่ได้ทำเป็น ขี่มาแล้วเล่าให้ฟังนะฮะก็จะพยายามทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับแล้วเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาส เอามาขี่ทางไกลจริงๆก็เดี๋ยวจะ ทำเป็น full review มาให้ดูนะครับถ้ามีโอกาสนะฮะ ก็เดี๋ยวให้ดูสนามก่อนนะฮะสนามก็จะวางไพลอนไว้นะครับ สนามที่ Honda นี่ค่อนข้างใหญ่ นะฮะเดี๋ยวไปลองขี่กันจริงๆดูนะครับว่าเจ้า PCX 160 นั้นจะ แตกต่างจาก 150 มากน้อยแค่ไหนนะครับคุ้มที่จะ ไปหาซื้อมาใช้ไหมนะฮะก็เดี๋ยวติดตามกันเลยครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้ลองขี่มาแล้วนะครับสำหรับเจ้า PCX 160 คันนี้นะฮะ ก็จะมาพูดถึง การขับขี่แบบสรุปรวบรัดนะเพราะว่า คลิปนี้ต้องบอกว่าได้ขี่น้อยมากจริงๆนะฮะจะไม่เหมือนคลิปก่อนๆที่ ได้ลองทั้งการฟีลลิ่งการขี่ในเมืองอัตราการประหยัดน้ำมันรวมถึง การขับขี่ทางไกลนะครับอันนี้ไม่ได้ทำนะอันนี้ต้องบอกก่อนแต่ว่า จะมาบอกในเรื่องของ First Impression แล้วก็ความรู้สึกที่ได้ขี่ในสนาม วันนี้นะฮะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับในเรื่องของรูปลักษณ์รถนะครับมันก็ถ้าถามว่าสวยงามไหม ผมมองว่ามันก็เป็นรถที่มีหน้าตา ทันสมัยนะ มุมหนึ่งคือมีหน้าตาทันสมัยนะฮะไฟเลี้ยวไฟท้ายอะไรเป็น LED หมดแล้วนะฮะมันก็เป็น ตามสมัยนิยมของแฟชั่นการ แต่งรถในยุคนี้นะฮะคือรถยุคนี้ต้องเป็น LED หมดแล้วในเรื่องของท่านั่งนะครับ ส่วนตัวแล้วผมมองว่า PCX เนี่ยเป็นรถที่ ท่านั่งสบายอยู่แล้วนะเป็นรถที่มีท่านั่งสบายอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะนั่ง เท้าวางไว้ตรงตำแหน่งปกตินะฮะ รวมถึงเหยียดเท้าออกไป ซึ่งมันก็ ให้ความสะดวกสบายในเรื่องท่านั่งนะอันนี้ผมไม่ติเลยนะ เบาะนั่ง โอเคนะนั่งนุ่มนั่งสบายนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยนะครับก็คือ ในส่วนของแฮนด์ตรงนี้ครับ อย่างที่บอกว่าแฮนด์เนี่ย มันสามารถให้ตัวได้นะ คือแฮนด์มันจะมีความยืดหยุ่นนะฮะมันทำให้ เวลาเราเจอทางที่ไม่เรียบอะหรือว่า เวลาเบรกอะไรเงี้ย แฮนด์มันจะซับ ช่วยซับแรงด้วย มันทำให้ขี่นุ่มนวลนะฮะเวลาเบรกหรือว่าเวลาเจอทางขรุขระเนี่ยมันโอเคเลยนะฮะข้างในเขาจะเป็น เหมือนยางโพลียูรีเทนนะตรงนี้ แต่ถามว่าอายุการใช้งานของเขา ผมว่าอาจจะต้องมีการ service ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะฮะอาจจะเป็นรายจ่ายเพิ่มขึ้น ในเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ก็เป็น 4 วาล์วแล้วนะครับเป็น160 cc เรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยผมว่ามีความแตกต่างจากตัว150ไม่มากนะอันนี้เป็น feeling ส่วนตัวนะฮะ เครื่องยนต์เนี่ยบิดติดมือขึ้นนะครับแต่ถามว่าถ้าเทียบกับตัว150เนี่ย ที่เป็นวาล์ว2วาล์วเนี่ย ที่เป็น single overhead camshaft เนี่ย ส่วนตัวผมว่าไม่ได้ต่างกันมากนะ แต่ว่าในเรื่องของแรงกลางเนี่ยช่วงกลางไปถึงปลายเนี่ยตัวนี้ผมว่าจีขึ้นมานิดนึงนิดเดียวนะอันนี้ตามความรู้สึกนะ โดยทางตรงประมาณ100กว่าเมตรเนี่ยประมาณ100นิดๆเนี่ยในศูนย์ขับขี่ปลอดภัยนะฮะก็ลองเร่งดูนะครับ ออกจากโค้งมาแล้วก็เปิดหมดเลยนะครับมันเร่งไปได้ถึง80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะก่อนที่จะเบรกนะ ซึ่งส่วนตัวผมว่าถ้าใช้งานขี่ทั่วไปขี่ในเมืองมันพอได้ครับ แต่ถามว่าประหยัดน้ำมันไหมอันนี้ขอไม่ตอบนะเพราะว่าไม่ได้เอามาลองแบบ full review เหมือนที่เคยทำกันมานะฮะ ชอบอะไรอีกไหม เรื่องเบรกอันนี้ต้องชมนะฮะอันนี้ชมก่อนนะฮะคือเรื่องเบรกก็ยัง ด้านหน้าเนี่ยเป็นดิสเบรก นะฮะ และมีระบบ ABS มาให้เมื่อกี้ลองมันจะมีสถานีลองในเรื่องของกำเบรกหน้าหมดในทางที่ลื่นนะฮะ เบรกหน้าพอมี ABS เนี่ยมันเบรกได้มั่นใจนะฮะ เบรกค่อนข้างไวในทางที่ลื่นๆเนี่ยพอกำเบรกปุ๊บเนี่ยบนทางฝุ่นหรือว่าทางที่เป็นพื้นลื่นๆอย่างเงี้ย มันทำงานแล้วมันทำให้ รถเนี่ยล้อหน้าไม่พับนะมันขี่ได้ปลอดภัยมั่นใจขึ้น ส่วนเบรกหลังเนี่ยจะเป็นดิสเบรกมา ซึ่งผมขี่แล้ว ผมว่า ความจริงน่าจะมีดิสเบรกมาตั้งนานแล้วนะเพราะว่า รถสกูตเตอร์เนี่ย น้ำหนักอ่ะมันถ่ายอยู่ข้างหลังเยอะเพราะว่าเครื่องยนต์อยู่ข้างหลัง สมัยก่อนมันจะเป็นดรัมเบรกนะฮะซึ่งดรัมเบรกมันก็เบรกอยู่แต่พอเปลี่ยนมาเป็นดิสเบรกเนี่ย พอน้ำหนักลงด้านหลังมาก พอเรากดเบรกหลังเนี่ยเบรกหลังจะ เหนียวอยู่เลยนะฮะ พอเบรกทั้งคู่ทั้งซ้ายทั้งขวานะคือบังเบรกหน้าเบรกหลังเนี่ย มันเบรกมั่นใจนะเมื่อกี้เบรกมั่นใจแต่ว่าถ้าเบรกหลังแรงไปนะฮะ เนื่องจากมันไม่มีระบบ ABS เนี่ย ล้อหลังมันจะล็อกอันนี้จะรู้สึกว่าอันตรายนิดนึงนะฮะ แต่ก็ให้มาก็ดีครับดี จุดที่ชอบจุดต่อไปคงจะเป็นในเรื่องของ ใต้เบาะนะใต้เบาะจะมีกล่อง U-Box นะฮะแล้วก็รวมถึง กล่อง U-Box เนี่ยใหญ่แล้วก็เขาย้ายในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ย มาอยู่ที่กล่องนะฮะ จะมีส่วนเล็กๆอยู่ เอาไว้เป็นที่เก็บฟิวส์เก็บแบตเตอรี่ตรงนี้ทำการบ้านมาดีอันนี้ผมชอบนะในมุมมองผมว่าแบตเตอรี่ถ้าอยู่สูงในระดับเนี่ย มันทำให้เวลาเราขี่บนน้ำที่ท่วมขังเนี่ยเรามั่นใจมากขึ้นนะฮะ รวมถึงกล่องขนาดใหญ่เนี่ยมันใส่ของได้เยอะนะฮะใส่หมวกกันน็อกได้ทั้งใบใส่กระเป๋าใส่ของกระจุกกระจิกอันนี้ผมโอเคนะ ส่วนฝาถังน้ำมันก็อยู่ในจุดที่อยู่ตรงกลางคอนโซลนะครับ มันก็เหมือน PCX รุ่นอื่นแหละครับ มันก็ทำให้เรา เวลาเติมน้ำมันเนี่ย มันเติมง่ายนะฮะ แล้วก็สมมุติเวลาออกทริปเนี่ย เราเอาของมัดไว้ที่ข้างหลังได้เลยนะฮะ เพื่อถ้าออกทริปคนเดียวเนี่ย เอาของหรือกระเป๋าอะไรมัดไว้ที่เบาะคนซ้อนได้เลย มันทำให้สะดวกในการเติมน้ำมันไม่ต้องแกะของออกนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือเขามี traction control มาให้ เมื่อกี้ก็ได้ลองเหมือนกัน traction control เนี่ยมันจะเปิดปิดได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เปิดไว้ดีกว่านะ เวลาเปิดแล้วเนี่ย เวลาเปิดคันเร่งบนทางที่ ลื่นๆเนี่ย traction control เขาออกมาทำงาน มันทำให้ล้อไม่ฟรีทิ้งแล้วเราขี่รถได้มั่นใจนะฮะ มันปลอดภัย แนะนำให้เปิดไว้นะฮะ ส่วนจุดอื่นๆที่ไม่ชอบนะ อันนี้ขอพูดจุดที่ไม่ชอบเลย อันดับแรกเลยคือ ก็ยังไม่มีคันสตาร์ทเท้ามาให้ นะฮะ ซึ่งจะต้องอาศัยกำลังแบตเตอรี่อย่างเดียวนะฮะ อันนี้เป็นจุดด้อยจุดหนึ่งที่แบบว่า รถใช้งานผมในมุมมองผมมองว่ามันควรจะมีตัวคันสตาร์ทเท้ามาให้นะฮะ เพื่อ แบตเตอรี่ on แบตเตอรี่ แบบว่าหมดอะไรเงี้ยยังมีสตาร์ทเท้าไว้ให้ ถึงแม้ว่าเขาจะมีระบบ วัดแบตมาให้นะฮะ วัดไฟแบต แต่ว่า วัดโวลต์แบตได้จริง แต่เขาไม่ได้วัดค่า CCA ซึ่งเป็นค่าที่ใช้ในการสตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะ ซึ่ง เวลาเราขี่รถ ที่เป็นอย่างเงี้ย ที่เน้นสตาร์ทมืออย่างเดียวเนี่ย ก็ต้องเช็คแบตให้ดีๆฮะ พยายามดูค่าแบต อย่าให้แบตมันตกนะฮะ ให้ค่า CCA มันอยู่ใน ค่าที่พอที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะฮะ แต่เขาก็มี ระบบปลดล็อกนะ อย่างเช่นเรื่องของปลดล็อกใต้เบาะอะไรเงี้ย ซึ่งในชุดกุญแจเนี่ยมันจะมีตัวกุญแจฉุกเฉินที่เอาไว้ปลดล็อกคอ แล้วก็ปลดล็อกใต้เบาะ มันจะเป็นกุญแจตัวดำๆ แล้วก็จะมีระบบสตาร์ทฉุกเฉินนะฮะ ซึ่งจะเป็น รหัสบาร์โค้ดนะฮะ ให้เรากรอก เวลา รถมีปัญหาเปิดเบาะไม่ได้จะเปลี่ยนแบตอะไรเงี้ย อันเนี้ย หรือว่าลืมกุญแจไปเงี้ย มันใช้ได้ ตรงนี้มันใช้ได้นะฮะ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ 85,000 ถึง 100,000 นะ ตัวเริ่มต้นเนี่ย 80,000 กว่าบาทนะฮะ เดี๋ยวราคาเดี๋ยวจะโค้ดไว้ นะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้จดราคามา แต่เดี๋ยวไปหาราคามาลงให้นะฮะ ก็อันนี้น่าจะเป็น มินิรีวิวนะ เท่าที่ได้ลองขี่มานะครับ ก็ถ้ามีโอกาสขี่ full review ก็จะเอามาให้ชมกันอีกคลิปหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นคลิปที่ ละเอียดกว่านี้นะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ มาถึงแล้วก็ข้อมูลอะไรไม่ได้เตรียมมาก่อนเลยนะฮะก็ได้ข้อมูลจากทางทีมงาน Honda ให้มานะฮะ ก็เป็น feeling ตรงๆเลยที่ขี่มานะฮะ ก็เป็นรถที่ขี่ง่ายครับใครขี่ก็ได้นะในมุมมองผมฮะ ก็เดี๋ยวรอ full review ครับถ้ามีโอกาสจะทำมาให้ชมนะครับวันนี้ก็ ขอแค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ